มาเลยมาเลย เจ้ากล้ามายืนนี่ลูกเจ้ากล้ามายืนนี่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you. หมอลำไม่มาเฉยเลย แรงมาก ยังเอาใหม่เปิดพี่ สวยมาก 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 ลอยคอ
เฮียเฮียเฮียขยับออกหน่อย
Happy Happy birthday.
ฮะ
คือลี่ล่าเดี๋ยววันเกิดคือลี่ล่าเดี๋ยว
น้องเพลงน้องเพลง
Happy birthday to you บอกว่าอย่าปิดไฟหลอดนี้ว่ะ นุยนุยเปิดไฟหลอดห้างให้พี่หน่อย เปิดไฟหลอดนี้พี่หน่อย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. เปิดไฟหลอดนี้ไอ้นะถ่ายวิดีโอมาเห็น อ้าว
เก่งมากเลย
สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ